เรียกว่ายังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดา ที่ช่วงนี้ดูมีน้ำมีนวลอวบอิ่มเหลือเกินค่ะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะออกมาปฏิเสธแล้วก็ตามว่าไม่ได้ท้องแค่อ้วน แต่ชาวเน็ตนะคะก็ไม่วายยังสงสัยต่อค่ะ ขณะที่สาวแก้มบุ๋มนะคะกับสามีหนุ่มพีทกันตพล ได้ออกมาไลฟ์สดขายของอยู่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ทำนองว่าสาวแก้มบุ๋มท้องหรือเปล่า ซึ่งงานนี้สาวแก้มบุ๋มค่ะก็ได้บอกว่าไม่มีน้องจะเป็นปจด ซึ่งทางด้านพี่พีทนะคะก็พูดว่าโอโอดูแลลูกดีๆนะ งานนี้ทำเอาสาวแก้มบุ๋มนะคะ เลยรีบสวนทันทีว่าพูดไปเรื่อยอย่าเต้าข่าวพี่พีทท่ามกลางชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์อิโมจิหัวใจกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ
ไม่มีน้องแม่หนูกำลังจะเป็นปจด
เดี๋ยวก่อนตอนนี้มันขึ้นตะกร้าเดียวหนูทำเป็นชุดตะกร้าไว้
โอ้
นะคะ
ดูแลลูกดีๆนะ
พูดไปเรื่อยอย่าเต้าข่าวพี่พีท คือเราจะเต้าพี่พีทเอาเป็ดมาแล้วหนูจะใส่ให้